อ่ะนักเรียนค่ะมาดูต่อนะ อันนี้ขอนิดนึงเมื่อกี้เกิดเหตุ ขัดข้องนะฮะ อ่ะมา ต่อด้วยข้อ7นะ อ่ะครูเปลี่ยนโจทย์เป็น x กำลัง2ลบ 10x บวก24นะคะทำเหมือนเดิมเลย x กับ x เครื่องหมายตามพจน์กลางเนาะ อันนี้เป็นบวก เครื่องหมายตามพจน์กลางก็จะเป็นลบทั้งคู่ แล้วหลังจากนั้นอ่ะลองดูซิหาเลขอะไรคะ คูณกันได้24ต้องเป็นลบทั้งคู่ด้วย แต่บวกกันได้ ลบ10ก็คือ6กับ4โอ้ยง่ายเวอร์6กับ4นะคะลบ6บวกด้วยลบ4ก็ได้ลบ10ลบ6คูณลบ4ก็ได้24พอนั้นคำตอบเลยได้ x ลบ6กับ x ลบ4นะคะ อันนี้เขียนเหมือนเดิมนะจ๊ะ ก็จะได้ x เท่ากับ ลบ6เปลี่ยนเป็น6ลบ4ก็จะได้4นะคะ แบบนี้ ต่อไป ข้อ8อุ้ยข้อ8ก็ง่าย ข้อ8ก็ง่าย เหมือนเดิมเลยค่ะ แต่เปลี่ยนเป็นมี 2x เข้ามา มี 2x เข้ามานะจ๊ะ เอ้ยมี 2x เข้ามาถ้าข้างหน้า ไม่ใช่1ถ้าข้างหน้าไม่ใช่1วิธีการคือดูเด้อเอาเลขหน้าคูณหลัง แบบนี้ ได้เท่าไหร่จ๊ะ2คูณ3เท่ากับ6 2 3 6หลังจากนั้นยังไงต่อล่ะ ยังไงต่อพอได้6คราวนี้หาเลขคูณกันได้6แต่ ถ้าเหมือนเดิมค่ะรวมกันต้องได้ตรงกลางก็คือ2นะคะหาเลขมาก่อนหาเลขมาก่อน อ่ะเลขคืออะไร คูณกันได้6ก็คือ2 3ไหม2 3 6ได้ไหม2 3 6เครื่องหมายเป็นบวกทั้งคู่เลยเนี่ยยังไงก็ต้องเป็นบวกแน่ๆเอ๊ะแต่นักเรียนว่าข้อเนี้ยมันจะมีหาได้ไหม เนี่ยเลยเราคิดดูนะ2 3 6แล้ว6บวกเนี่ย2กับ3ทำไงให้ได้2ไม่มีทาง ไม่มีทางต่อให้ติดลบอ่ะเปลี่ยนเลขด้วยก็ได้เปลี่ยนเลข เปลี่ยนเลข อ่ะ เอาเป็นเลข1 6นี่คือตัวประกอบมันมี2 3เนาะ2 3 6 1คูณ6แบบเนี้ยซึ่งไม่มีตัวอื่นแล้วเราหาไม่ได้แล้วเพราะฉะนั้นถ้าเกิดนักเรียนเจอแบบนี้ให้นักเรียนใช้วิธีการเช็คพจน์ เช็คจากสูตรอันนี้คาไว้ก่อนเดี๋ยวทำให้ดู b กำลัง2ลบ 4ac ที่ครูพูดไปตั้งแต่คลิปที่แล้วเนาะเริ่ม ได้อะไร ได้อะไร b ของเราคืออะไรคะ2หา a b c หา a a คือนี่ a อันนี้คือใครคะ b แล้วอันนี้ก็คือ c a เป็น2 b เป็น2 c เป็น3เริ่มเลย b กำลัง2ลบ4คูณ a เป็น2 c เป็น3คุณพระ ให้สังเกตดีๆนะจ๊ะ2คูณ2เป็น4ลบกับ4 2 8 8 3 24คุณพระ4ลบ24ได้ลบ20เพราะฉะนั้น e ลบ20เนี่ยมันน้อยกว่า0สรุปว่าข้อนี้เป็นยังไงคะ ไม่มีคำตอบจ้าไม่มีคำตอบโอเคปะ นะ แบบนี้นะคะแต่ถ้าเช็คออกมาแล้วดันมากกว่า0หรือเป็น0แสดงว่ามันต้องแยกตัวประกอบได้ให้เราย้อนกลับไปทำตามวิธีเดิม นะคะให้เราย้อนกลับไปทำตามวิธีเดิมนะจ๊ะไม่มีคำตอบไปดูข้อถัดไป ข้อถัดไปโอ้ยข้อถัดไปง่ายมาก นักเรียนอันเนี้ย แยกตัวประกอบให้เราแล้วด้วยประเด็นสังเกตแยกตัวประกอบให้เราแล้วเห็นปะเมื่อแยกตัวประกอบได้นักเรียนจะสังเกตว่ามันไม่มีกำลังสองอยู่เลยเว้ย สังเกตนะไม่มีกำลังสองเลยแสดงว่าเขาแยกตัวประกอบมาให้เราแล้วนะคะเอาดู เนี่ยตอบเลย a เท่ากับอะไรอะข้างหน้าใช่ไหมเหมือนก้อนแรกเนี่ย 2a เท่ากับ0 a ก็จะเป็น0อีกอันนึง อะไรลบ9ได้0นะก็คือ9ถูกไหมเพราะฉะนั้นจากลบ9ดึงออกมาเป็น9ตอบจบ กาเลยค่ะเจอคำตอบกาโอเค ต่อไปโอ้โหข้อ10ก็โคตรง่ายอีก ข้อ10ก็โคตรง่ายอีก x เป็นอะไรได้ x เป็นอุ๊ยแต่คู่ไม้มันมีข้างหน้าด้วยอ่ะมันมีหน้า x ทำไมอ่ะก็ไม่ยากเลย จากลบ6ใช่ไหมเปลี่ยนเป็น6แล้วส่วนด้วยนะคะตัวหน้า x ก็คือ3อีกอันนึงบวก5กลายเป็นลบ5ไม่มีข้างหน้าเนาะเพราะฉะนั้นอุ๊ยแต่สังเกตนะ6ส่วน3มันตัดได้เนาะ3 1 3 3 2 6ตอบ2กับลบ5เสร็จแล้วค่ะ เสร็จแล้วค่ะ ต่อไป อันเนี้ยแทบจะยกข้อสอบมาเลยแต่บอกก่อนนะ ไม่ใช่ข้อสอบจริงนะคะเป็นแนวทางในการทำข้อสอบเอามาให้ลองทำเขาบอกว่าจำนวนที่กำหนดให้เนี่ยเป็นคำตอบของสมการในข้อใด โอ้ my god ทำยังไงดี ทำยังไงดีคะลูกค้า แทนค่าสิจ้ารออะไร แทนค่าเลยหรือไม่ก็แยกตัวประกอบเพื่อหาคำตอบก็ได้แต่ถ้าเกิดแยกตัวประกอบได้นะเอาลองดู แยกตัวประกอบก็ได้หรือแทนค่าก็ได้จ้ะนักเรียน เราจะแทนค่าหรือแยกตัวประกอบก็ได้นักเรียนลองดูนะเขาให้มาเนี่ย1กับลบ4 เขาให้1กับลบ4มา นักเรียนลองดูนะ ฟังนะลูกนะ การที่เราจะได้1กับลบ4มา หรือการที่เราจะได้คำตอบมา นักเรียนสังเกต ครูให้หนูสังเกตนะคะ เนี่ย x ที่ได้มามันจะได้2ตัวใช่ปะ แล้วเราลองย้อนกลับไปเว้ย ลองย้อนกลับไปก่อนที่มันจะได้ถ้าสมมติข้อนี้นะ ก่อนที่มันจะได้6กับ4มา มันเป็นอะไรมาก่อน มันเป็น x ลบ6กับ x ลบ4ใช่ปะ มันเป็น x ลบ6กับ x ลบ4มาก่อนใช่ปะอ่ะ มาดูเลย มาดูเลย และเมื่อเราเป็น x ลบ6กับ x ลบ4เราก็แค่คูณตรงเนี้ยกลับเข้าไป มันก็จะได้สมการต้นแบบเลย เราลองยกตัวอย่างข้อนี้ มี1กับลบ4เพราะฉะนั้นคำตอบหลังจากนั้น อันนี้เรารู้แล้วว่า x เป็น1กับลบ4เพราะฉะนั้นอี2วงเล็บที่ได้อะมันก็คืออะไรคะ เดี๋ยวนะ แป๊บนึง เอามาเขียนตรงนี้คำตอบที่ได้เนี่ย เอาลงมาตรงเนี้ย เหมือนเป็น x เท่ากับ1กับลบ4อะลูก โอเคไหม เพราะฉะนั้นบรรทัดก่อนหน้านั้นเราจะทำวิธีย้อนกลับเว้ย ก่อนหน้านั้นมันก็คือ2วงเล็บถูกไหม ก่อนหน้านั้นมันก็คือ2วงเล็บ เนี่ย มันคือ2เล็บที่จะได้มาเพื่อ1กับลบ4นักเรียน มันคืออะไร x อันนี้เป็นบวกใช่ปะก็เอาขึ้นไปเป็นลบ อันนี้เป็นลบก็เอาขึ้นไปเป็นบวก เพราะฉะนั้นไอ้สมการอะไรก็แล้วแต่ในเนี้ย เมื่อแยกตัวประกอบออกมาได้อะมันจะได้อันนี้เว้ย เพราะฉะนั้นได้แล้ว หนูแค่ย้อนกลับไป หนูไม่ต้องมานั่งไล่อี4ข้อ5ข้อนี้ โอเคไหม เอาคำตอบที่ได้มาเขียนย้อนกลับขึ้นไป อ่ะ ดูต่อ เพราะฉะนั้นมันจะได้เลยคะ x กำลังสองก็คือจับ x คูณกับ x นี่ แล้วจากนั้นมาดูต่อ ก็เอาหน้าคูณหน้าแล้วเนาะ ได้หน้ากำลังสองก็คือ x กำลังสองต่อไป หลังคูณหลังก็คือลบ1คูณด้วยลบ อ่ะ คูณด้วย4ก็จะได้อะไร ลบ4ตัดช้อยได้ยัง ตัดช้อยได้ยัง เพราะฉะนั้นตัวหน้าเป็น x กำลังสอง อ่ะ ทุกอันเป็น x กำลังสอง โอเค แต่ตัวหลังต้องติดลบ อันไหนที่เป็นบวกตัดทิ้ง ตัดทิ้ง เห็นปะ มันก็จะเหลือแค่อีก2อัน มันก็จะเหลืออีก2อัน แล้วอีก2อันที่เหลืออยู่นักเรียนจ๋า สังเกตนะ สังเกตนะ ครูเนี่ยมันเหลือแค่เนี้ย เป็นบวกหรือลบ ให้สังเกตเว้ย ให้สังเกต สังเกตนะว่า ไอ้ตรงที่เป็นบวกอะ หรือลบอะ ให้เราดูที่เลขมาก เลขมากเป็นอะไร เครื่องหมายตรงกลางก็จะเป็นอันนั้น สังเกต1กับ4ใครเยอะกว่า 4เยอะกว่า เพราะฉะนั้นเครื่องหมายตรงกลางเป็นบวกแน่นอน เป็นบวกแน่นอน แต่บวกด้วยอะไรไม่รู้แหละ โอ้โห ให้เลขมาเท่ากันด้วย แต่ต่างกันแค่บวกกับลบ เพราะฉะนั้นตอบได้เลยค่ะ ตอบข้อ3 เสร็จ เสร็จตอบ3แค่นั้นแหละ เนี่ย ทำแค่นี้ยังไม่ทันต้องเอามาบวกเอามาลบกันเลยนะแต่ถ้าจะทำให้สุดก็ไม่ยากค่ะ ก็ไม่ยากนักเรียนก็แค่ทำไมคะเช็คพจน์กลางเฉยๆเช็คพจน์กลางยังไงเอาดู -1 คูณ x ก็ได้ -1x x คูณ4ก็ได้ 4x บวกกันเป็น 3x ก็คือบวก 3x นั่นเองตรงไหม นี่ตรงโอเคปะต่อไปข้อ2เริ่มโอ้เป็น10ตัวเดียวโดดโดดเลย ตัวเดียวโดดโดดเอามาค่ะ x เท่ากับ10แน่ x เท่ากับ10ใช่ไหมลูกมาดูแต่ข้อนี้ด้วยความที่เขายังไม่เรียงก้อนมาให้เรา สังเกตนะเขายังไม่เรียงก้อน เรียงสมการมาให้เรานักเรียนเราเรียงให้เขาสักหน่อยนึง ตรงนี้เรียงได้อะไร x กำลัง2 e 10เนี่ยเป็นค่าคงที่เนาะเอาไว้หลังสุดจาก 200x ย้ายมาเป็นลบ 200x ย้ายมาอย่างนี้เราลบด้วย10แบบนี้เท่ากับ0นะคะจัดรูปให้เขาก่อนต่อไปข้อนี้ค่ะก็เป็น x กำลัง2ลบ 20x เห็นปะจากบวกย้ายมาเป็นลบแล้วก็บวกด้วย100เท่ากับ0แบบนี้ต่อไปอันนี้ล่ะ x กำลัง2บวก 10x 240ย้ายไปเป็นลบ240เท่ากับ0ต่อไป x กำลัง2บวก 20x จาก100ย้ายไปลบ100เท่ากับ0นักเรียนจ๋า เราได้แล้วย้ายสักนิดนึง ขอกั้นเขตนะจ๊ะที่รักเริ่ม x เท่ากับอะไรนะเท่ากับ10ย้อนกลับไป แม่งต้องได้2วงเล็บที่คูณกัน ถูกไหมแล้วเลขเดียวกันด้วยอันนี้เป็นบวกแสดงว่าข้างในต้องเป็นอะไรทั้งคู่เลย เป็นลบหมดเลยแล้วเป็นลบที่เลขเดียวกันด้วย โอเคป่ะมันถึงได้คำตอบเดียว มันถึงได้คำตอบเดียวแม่งก็ต้องเป็น2วงเล็บที่มันเหมือนกันอะ เพราะฉะนั้นเอ๊ะเราไปลองคูณดูได้อะไรวะ หน้าคูณหน้า ก็คือ x คูณ x ได้อะไร x กำลังสองอ่ะทุกอันมีป่ะ x กำลังสองเอ้าไม่เป็นไรมาเช็คตัวหลังมาเช็คตัวหลัง10 10เป็นอะไรล่ะ10 10เป็นอะไรจ๊ะ100 10 10ไม่พอนะลบ10คูณลบ10ได้100ก็คือบวก100อ่ะไปดูความต่าง ไปดูความต่างเจอความต่างยัง ลบ10โอ้โหตัด อ่ะบวก100ข้อนี้เก็บไว้ก่อน ลบ240โอ้โหตัดหนักอันนี้ลบ100โอ้โหง่ายมากนี่คิดแค่นี้ตอบเลยตอบข้ออะไรข้อ2เสร็จแล้วจ้า เสร็จแล้วจ้าเห็นเปล่า นี่ยังทำไม่ถึงไหนเลยนะเนี่ยแค่เปลี่ยนให้มันแล้วก็ เปลี่ยนสมการจัดรูปสมการแล้วก็คิดตรงนี้เสร็จแล้วค่ะ ไม่ต้องคิดจบด้วย อ่ะ อู้หู ข้อ 2.3 ยิ่งง่าย เพราะอะไร จัดรูปมาให้หมดแล้วจ้ะแม่ จัดรูปมาให้อยู่แล้ว เพราะฉะนั้น เริ่มเลย เอาเลย ก็จะได้เป็น x เท่ากับ 6 แล้วก็ลบ 9 อ่ะ อันนี้เท่ากับ0เนาะ 2วงเล็บเหมือนเดิมค่ะ แยกมา2วงเล็บหมดเลย x กับ x สังเกต จะได้ 6 มาจากลบ 6 จะได้ลบ 9 มาจากบวก 9 เหมือนเดิม หน้าคูณหน้า x คูณ x ได้เลยคะ x กำลังสอง อุ้ยทุกอัน x กำลังสองหมดเลย อ่ะ มีโอกาสเป็นไปได้ แล้วมาดูตัวหลัง โอ้โห 6 9 54 แต่เครื่องหมายต่างกันด้วยนะ แสดงว่าติดลบ 54 แน่นอน โอ้ my god ติดลบ 54 มีแค่ 2 ข้อ ตัดเลยจ้ะ ตัดช้อยไปเลย เพราะฉะนั้นเหลือไม่ข้อ 3 ก็ข้อ 4 โอ้ยง่ายมาก อ่ะ อีกแล้วค่ะ ดูซิใครมากกว่า 6 กับ 9 ใครมากกว่า 9 มากกว่าแสดงว่าตรงกลางเป็นบวก ใช่ปะบวกเท่าไหร่ 9 กับ 6 ต่างกัน 3 ก็ 3x ข้อไหนจ้า ข้อ 4 ตอบเลย เสร็จ ฮะ ตัด โอเค นะฮะ ตอบข้อ 4 ต่อไปข้อ 2.4 25 ทำเหมือนกับข้อ 2 เลย 2.2 เมื่อกี้นี้ จัดรูปให้เขาก่อนนะฮะ x กำลังสองลบ 50x เห็นปะอ่ะ ย้ายไป แล้วก็บวกด้วย 625 เท่ากับ 0 ไปต่อค่ะ x กำลังสองบวก 50x เห็นปะลบย้ายไปเป็นบวก แล้วก็บวกด้วย 625 เท่ากับ 0 ต่อไป x กำลังสองบวก 25x ลบ 50 เท่ากับ 0 ต่อไปค่ะ x กำลังสองบวก 25 x บวก 50 เท่ากับ 0 เอ๊ะจะเป็นข้อไหนนะ เริ่มเลย 25 เหมือนเดิมใช่ปะก็คือ x เท่ากับ 25อันนี้เป็น 0 เพราะฉะนั้นแยกออกมา 2 วงเล็บได้วงเล็บที่เหมือนกัน อันนี้เป็นบวกแค่แสดงว่าก่อนหน้านั้นต้องเป็นลบ เพราะฉะนั้นสิ่งที่ได้คืออะไร เหมือนเดิมจ้า x คูณ x ได้ x กำลัง 2 ต่อไป เนี่ยต้องกลายเป็นบวกแน่ๆ25 25 เท่าไหร่ 625 คุณพระ ได้บวก 625 อันไหนไม่ใช่ตัดทิ้ง ตัดทิ้ง ตัดทิ้ง เพราะฉะนั้นไม่ข้อนี้ก็ข้อนี้จ้ะ ต่อไปแล้วมาเช็คพจน์กลาง ต่อไปแล้วมาเช็คพจน์กลางกันเลย เฮ้ย สังเกต ด้วยความที่มันเป็นลบทั้งคู่เว้ย ลบ25 ลบไปอีก 25 แสดงว่าก็จะได้ลบอะไรเลย ลบ50สิจ๊ะ โอเคป่ะ ได้ลบ50 เอาไม่ใช่หรอ มาดู อันนี้ได้ลบ 25x นี่ไงเช็คพจน์กลาง ก็ได้ลบ 25x เพราะฉะนั้นรวมกันได้ลบ 50x ตอบข้อ 1 จ้า ข้อ 1 จ้า แบบนี้นะจ๊ะ โอเค 50x อ่ะ ต่อไปเป็นโจทย์ปัญหากันมั่ง ตั้งใจเด้อ เป็นโจทย์ปัญหา เขาบอกว่าพี่น้องสองคนอายุรวมกัน 32 ปี ผลคูณ ของอายุพี่น้องคู่นี้เป็น 525 ปี พี่ที่มีอายุแก่กว่าน่ะ อายุกี่ปี ก็คือคนเป็นพี่อายุเท่าไหร่ โอเคปะ หาอายุของพี่ว่างั้นเถอะ อ่ะ เพราะฉะนั้นเรามีพี่น้องสองคนอะอายุรวมกัน 32 คนหนึ่งเป็น x และอีกคนหนึ่งจะเป็นเท่าไหร่ ก็คือ 32 ลบไป x ถูกไหม ก็จะได้ของอีกคนหนึ่ง เพราะฉะนั้นเราให้ พี่ละกัน เพราะเขาให้พี่มา พี่อายุ x ปี นะคะ น้องอายุเท่าไหร่ 32 ลบ x ปี นะครับ แล้วเขาบอกต่อว่า ผลคูณของอายุพี่น้องรวมคูณกันแล้วได้ 252 เพราะฉะนั้น x อ้าว เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ โอ้ my god
ขณะนี้เวลา 15:45 น.
อ่ะบันเทิง
หมดเวลาในการทำข้อสอบรายวิชา
อ่ะได้เลยคู ณ
วแหวน 33261
32 ลบ x
โลกดาราศาสตร์และอวกาศ
แบบนี้เท่ากับ 252นะคะคูณกันได้อะไรลูกจ๋า
5 ของนักเรียนชั้นม. ขอให้กรรมการคุมสอบตรวจข้อสอบและแก้ไขคำตอบ และไม่อนุญาตให้นักเรียนออกจากห้องสอบจนกว่าจะได้รับอนุญาตจากกรรมการคุมสอบ
คูณกันได้อะไร ก็ได้ 32x ลบกับ x กำลังสองเท่ากับ 252จ้ะแม่ 252 หลังจากนั้น โอ้โห x กำลังสองติดลบค่ะแม่ x กำลังสองติดลบอะทำยังไง ย้ายไปค่ะ ย้ายไปอีกฝั่งหนึ่งเลย ก็จะได้ 0 เท่ากับ 2 อุ้ย ขอโทษค่ะ x กำลังสองลบ 32x แล้วก็ลบด้วย บวกค่ะ บวก 252 แบบนี้ แล้วก็แยกตัวประกอบจ้า 0 เท่ากับ แยกตัวประกอบเลยจ้า ได้เลยจ้า x กับ x คุณพระ นักเรียน คนสองคนอะอายุรวมกัน 32 แสดงว่ามันก็จะห่างกันไม่มากปะ มันคงไม่ใช่แบบ 30 กับ 2 แบบเนี้ย นักเรียนลองคิดดูสิ 32 ปี อ่ะ ลองดูนะจ๊ะ ก็จะเป็น ถ้าเราไม่รู้เลขอะเนาะ เลขมันเยอะ เริ่มเลย 2 ปะ เอาลองดู 2 1 2 2 2 4เหลือเศษ1 2 6 12 2ได้อยู่2 6 12 2 3 6โอ้ยแม่3ได้ไหม3 3 2 6 3 1 3เอ๊ะ สังเกตนะเฮ้ย21 21อันนี้พอจะหารอะไรได้ต่อไหมหารอะไรได้ต่อไหมตรงนี้ลองคูณกันก่อนได้เท่าไหร่4 4 3 12 12กับ21 12กับ21ยังไม่ใช่เพราะรวมกันยังไม่ได้32อ่ะไปต่อสิคะ เอาเป็น3ต่อ3 7 21เฮ้ยหมดละเพราะว่า7เป็นจำนวนเฉพาะหารต่อไม่ได้คราวนี้เราค่อยๆมาจับคู่ เราค่อยๆมาจับคู่ดูสิ ว่าจะได้เท่าไหร่ นะคะว่าจะได้ เลขอะไรคูณกันได้252แต่รวมกันได้ลบ32เป็นลบทั้งคู่ถูกไหมเพราะข้างหลังเป็นบวกเนาะเครื่องหมายตามพจน์กลางเอ๊ะจะได้เท่าไหร่ล่ะ ลบอะไรครับ ลองดูซิ หรือว่า อันนี้4เนาะ4 3 12 12 3 36หุย36กับ7หรอ ได้ไหมอ่ะ36กับบวก7ไม่ได้ เลขอะไรดีคะ ให้ลองคิดก่อนว่ามันคือเลขอะไร เอ๊ะ36กับ7ก็ยังไม่ใช่ แล้วมันจะคือเลขอะไร ให้ลองคิดให้ลองคิดก่อน หรือจะเป็น4หรอ น้อยไปไหม4กับ63หรอคุณพระ4กับ63ยิ่งไม่ใช่ใหญ่เลยนักเรียน เลขอะไรอ่ะ รวมกันต้องได้32คูณกันต้องได้252เลขอะไรนะ เลขอะไร